วันนี้เสร็จสองเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นงานโมยกเครื่องสองแอมป์ลงใหม่นะครับ ของลูกค้าใช้ได้แค่กล่องนะครับ กล่องแล้วก็ มี แค่สวิตช์ตัวนี้กับมีสวิตช์สองตัวนี้นะครับ แล้วก็กล่องแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ปลั๊กตัวเมียอีกหนึ่งตัว นอกนั้นผมยกใหม่หมดเลยนะครับ นี่ติดพัดลมไว้ข้างในนะครับ พัดลมลูกค้าเอามาเองนะครับ มาบอกว่าให้ติดให้ด้วยก็เลย ติดไปให้นะครับ ทรานซิสเตอร์ข้างใน หกตัวนะครับ ใช้ซิงค์ระบายความร้อน ใหญ่หน่อยนะครับ เต็มกล่องเลย งานก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ งานบ้านๆ เดี๋ยวมา test โหลดหลอด หลอดไฟให้ดูกันครับ อันนี้เป็นเครื่องงานโมยก ยกเครื่องสองแอมป์ลงนะครับ มาดูหนึ่งร้อยวัตต์ไฟต่ำ ไฟสูง ห้าร้อยวัตต์ไฟต่ำ ไฟสูงนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ผมทำไฟไม่แรงครับ ไฟกลางๆ ทรานซิสเตอร์อันนี้ใช้หกตัว ดี เจ็ดหนึ่งแปด ทั้งหกตัวเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูเครื่อง สองแอมป์ กล่องอลูมิเนียมคัดเกรดนะครับ เป็นทรานซิสเตอร์คัดเกรด ใส่ ทรานซิสเตอร์รวมทั้งหมดมีห้าตัวนะครับ เป็น ดี หนึ่ง ดี เจ็ดหนึ่งแปด ทำไดนะครับ แล้วก็ อีกสี่ตัวเป็นทรานซิสเตอร์คัดเกรด ผมลบเบอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวมา โหลด หลอดไฟให้ดูนะครับ พอดีลูกค้าสั่งไว้นะครับ ผมบอกว่าราคามันก็จะตึงหน่อยนะครับ ทรานซิสเตอร์คัดเกรด แต่ลูกค้าก็ไม่ได้ติดใจอะไร ก็ทำให้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดู ไฟต่ำหนึ่งร้อยวัตต์ ซิลิโคนมันยังไม่แห้งนะครับ มันจะดังหน่อย ไฟสูงนะครับ ห้าร้อยวัตต์ ไฟต่ำ ดูไฟสูงนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็น สองแอมป์กล่องอลูมิเนียม ทรานซิสเตอร์คัดเกรด ผมทำไม่ค่อยสวยนะครับ เป็นงานบ้านๆ พอดูได้นะครับ งานก็ประมาณนี้ เนี่ย อันนี้เป็น โมยกเครื่อง สองแอมป์นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้พัดลมลูกค้าหามาเองนะครับ ใส่ทรานซิสเตอร์หกตัว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าตา ปิดฝาแล้วก็ ราวๆนี้ครับ ทำไม่ค่อยสวยครับ งานบ้านๆ สนใจก็ทักมาได้นะครับ ขอบคุณครับ